นี่มึงกล้าว่าพระองค์เดี๋ยวฉันจะว่ามันต่อพะยะค่ะ
ทำไมไหนแล้ว โอ้โห
ช่วยแก้ให้เราด้วย
เรียนมา
ได้ฟังวาจาสาธกมันมากระดกบลิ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 นดา
นี่ บังอาจมากพวกมึง
ลิ้นดีซะด้วย
ช่างแสกสรรจำนันจา ดูลือมาด่าเงอดูหมิ่น
ทำไม ทำไม
เฮ้ยโอวัลตินกูก็ไม่เอา
ทำไมมึงไม่เอา
กูจะเก็บไว้ให้เจ้ากูกิน
นั่นแหละสมน้ำหน้า
ตบข้างหน้าสิ โอ้ตบย้อนสอนด้วย
ให้ตายสิวะ บ้ามึงเป็นผู้หญิง
ไม่
ใช่สิ
สะใจกูจริงๆ
วิญญาณตำเบิ้มเข้าสิงไง เดี๋ยวพัด
พวกหญิงอย่างพวกมึง ช่างผิดวิสัยทัศน์ไร้ทิศทางเหลือเกิน เด็กข้าพเจ้า ไม่หวั่นแม้ขุนเขาแรงลม
รำคาญ
กูถามหน่อยเถอะ ว่าพวกมึงเนี่ยเป็นใครนะ
โอ้โห
กลับมาร้องเล่นเต้นรำในสถานที่ตรงนี้
อืม
สถานที่ตรงนี้ไม่ใช่เวทีประกวดร้องเพลง
เออ
ไอ้พวกมึงมึงมึง มาร้องเล่นเต้นรำกูไม่ชอบ
โอ้โห
ไม่ใช่เวทีแจ้งเกิดบอกมันไป
คนบ้าอะไร ใครๆเขาก็ชอบฟังเสียงเพลงเสียงเพลงทั้งนั้นแหละ
ใช่
โดยเฉพาะดวงเก้าร้องใครๆเขาก็ชอบทั้งนั้นแหละจริงไหมไหนปรบมือหน่อยค่ะ
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
เคยฟังเปล่านางเอกในชีวิตจริงอะร้อยเดซิเบล
อยากฟังเพลงดวงเก้านางเอกในชีวิตจริงอย่าลืมกดนะครับ
อะไร
กดอะไร
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
จะบ้าแล้ว
คนละค่ายแล้ว
อันนั้นสั่งไป เค เอฟ ซี แล้ว
เออ
ถ้าหากว่าท่านมี Facebook
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ต้องพูด
หรือ หรือเล่น Facebook อย่าลืมนะฮะกดมากันได้
เออ พี่
รักดวงเก้ากดหนึ่งรักนำชัยกดสอง
ดีมาก
เออ
รักอมมี่กดสาม
จ้ะ
รักลูกหมี กดชักโครกลงไปเลยครับ
เออเอออันนี้กูเห็นด้วยกูเห็นด้วยปั่นรวมไปเลย
เฮ้ยอีผู้หญิง
โอ้โห พูดจา
มึงชื่ออะไรวะ
โอ้โห
นี่ นี่เจ้าเมืองนี้จบมาจากไหนเนี่ย
พูดจากับผู้หญิง
พูด พูดจาแบบเนี้ย
ไม่ ผู้หญิง
เนี่ยฮะ
ไม่ชื่ออะไรวะ
เนาะ
ไม่พอ
พูดจากับผู้หญิงพูดแบบนี้เหรออยากรู้จักชื่อผู้หญิง พูดเพราะๆพูดหวานๆพูดเป็นไหม
พูดไม่เป็น
พูดไม่เป็นพูดแบบนี้ก็ไม่บอกหรอก
เออ เรื่องอะไรไม่บอก พูดจา
ดูแล้วมันจะเป็นคนที่ไม่ยอมคนพะยะค่ะ
ใช่
พระองค์ไปพูดโคกข้างไม่ยอมบอก
ต้องทำยังไง
อย่างนี้ต้องน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย อ่อนก่อนแล้วค่อยตบหัวที่หลังพะยะค่ะเอามันไปก่อนยอมมันไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิง
โอ
โอ้
้
ให้ไหวเลยเหรอ
เออคือ
วายด้วย
ผมอยากทราบจังเลยครับเออสวัสดีครับ
โอ้
โอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้สิบนิ้วพนมก้มเกศา
ทีเดียวทีเดียวเดี๋ยวมันเหลิง
คุณคนสวยครับ
โอ้ย ตายแล้วปากหวานด้วย
ผมอยากจะรู้จังเลยว่า คนคนสวยชื่ออะไรครับ
อ๋อ พูดแบบนี้ค่อยฟังได้หน่อย อยาก อยากอยากรู้จักชื่อคนสวยคนนี้เหรอคะ
อยากรู้ครับ
ถามถามนิดนึง
ฮะ
สวยสวยอ่ะสวยมากมาก
<laughs> ก็สวยมากครับ สวยมาก
ปากหวาน
เรื่องจริงไง
จะเถียงก็ไม่ได้หลักฐานทนโทษ เออ คนสวยคนนี้มีชื่อว่าชุลีพรจ้ะ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชุลีพร
ชื่อยาวมาทางรถไฟเลยนะครับ ชุลีพรมันยาวไป
โอ้
จะตั้งให้ใหม่สั้นๆว้าวว่าอีพร
จะมากไปแล้วนะ
อีพร อีพรพรพรนะชักอีพรพรพร
จะ
อีพรพร
พรนะจะ
อีพรพรพร
อีพร
เฮ้ย
หยาบคายที่สุด
ใช่
นี่ลิเกคณะดวงเก้า เขาไม่พูดจาหยาบคายกันหรอกเฮ้ยแล้วมึงมาชื่ออะไร
เฮ้ย
ชื่ออะไร
เออพูดจาโวกเวกโวยวาย เป็นผู้หญิงหน้าตาดีสปา แต่ถามชื่อคนถามแบบนี้เหรอวะ
ชื่ออะไร
เฮ้ยอะไรชื่ออะไร เฮ้ยมึงชื่ออะไร ใครเขาจะไปตอบมึงถามดีๆกูจะตอบให้
ยอมไปก่อนยอมไปก่อน
ติดใจนะ
ให้รู้ชื่อก่อนแล้วเราค่อยตลบหลังมันทีหลัง
สวัสดีค่ะพ่อรูปหล่อ
สวัสดีครับ
มั่งยายหญิงก็มีเยอะ
มีเขาชิดด้วย เออคือว่าโอ้สวัสดีค่ะ พ่อหน้าสวย
ครับผม
โอ้โหนี่หน้าตาดีตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ตั้งแต่ประมาณห้าเดือนครับ
พ่อดีพ่อดี
ตายแล้วเป็นบุญจริงๆเลยค่ะอยากรู้ว่าพ่อรูปหล่อเนี่ยมีชื่อว่าอะไรล่ะคะ
อยากรู้ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ข้าพเจ้านามว่าราชบุตร
โอ้ โอ้สั่นสั่น
โอ้ บอกแล้วลมมันแรง
ราชบุตร
เออค่อยค่อยยกค่อยยก
คชสิงห์
ลักษณะมันไม่ได้ลงเสาเข็ม
โอ้
สั่นด้วย
วงวงดูวง
สง่างามมาก
เร็วนิดหนึ่ง
สง่างาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอช้าช้าชัดๆอีกทีสิคะ
ซูมซูมกล้องซูม
นามว่าราชบุตร คชสิงห์
ไอ้คน เฮ้ยว่าคนอื่นเขาชื่อยาวไปทางรถไฟ ที่แท้แต่ก็ชื่อทุเรศ นึกว่าชื่ออะไร เรียกง่ายๆสั้นๆเลยไอ้คน
อีพร
ไอ้คน
อีพร
ไอ้คน
อีพร
ตายแล้ว
โอ้โห จะมาก
เอ้ย
โอ้โห
นี่ไงเป็นไงเล่า
สตั๊บ
เป็นไงบ้างชู
เจ็บสิ
กูตบมันตบกูตบมันตบกูตบมันต่อย
อย่างนี้เห็นทีจะแพ้
โดนไปหลายที่เลย
หน้าแดงไหม
ทางมันแน่
แดงเลย
ทำไม
เราต้องแก้ทางมันซะแล้วพระองค์
ต้องแก้ยังไง
สมมติว่าพระองค์เป็นราช
ห้านิ้วเลย
เป็นชุลีพร
เออ
กำฉันเป็นราชโอรสคชสิงห์
มันปรึกษาอะไรกันนะชู
พระองค์ตอบมาเฮ้ย
ไอ้
เราต้องแก้ทางมัน
แก้ยังไง
อะไรอ่ะ
พอจับมือพระองค์จัดการเลยใช้จุกกระดิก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  จุกกระดิกจุกกระดิก
ชู มันปรึกษาอะไรกันน่ะนั่นน่ะสิ
ให้อายไปเลย
มึงอายกูแน่
ไม่น้อยใจนะชูนะ
จุกกระดิก
มึงอายกูแน่อีพร
ไอ้คน
จุกกระดิก
ทุกคลิก
เฮ้ย อะไรทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
มียาคิ้วด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้เนี่ย เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 
นี่
ไปลอยหน้าลอยตาเดี๋ยวเขาก็ยันเข้ามา
แก เดี๋ยว
ทำไม
แกเล่นกับลูกเทพไหมฮะ
ทำอะไร
ก็มึงบอกว่าชุกกระดิกชุกกระดิกแบบนี้
โอ้โห
โอ้โหสับวัยรุ่น
เอาแล้วมันคืออะไรล่ะ
จุกกระดิกเนี่ยหมายถึงจมูก ให้ไปไซมันจุกกระดิกจุกกระดิกเนี่ย
มึงไม่บอกกู
เดี๋ยวไอ้หมี
อะไรอะไร
นายมึงนี่เต็มไหมเนี่ย
เต็ม
เป็นเจ้านี่จับฉลากได้หรือเปล่าเออ
ฮะ
อยากเป็นเจ้านี่จับฉลากได้เปล่า
นี่มึงว่าลาดอรสกูเหรอ
นี่ราชโอรสมึงชื่ออะไร
บังอาจมาก
คชสิงห์
ชื่ออะไรนะโคชสิงห์
เออ
อ๋อกูสงสัยว่า
สงสัยอะไร
โบราณเขาว่ากันว่านะถ้าคดซ้าย
เออ
ไม่ยายรัก
เออ
ถ้าคดขวา พ่อตารัก
เออ
แต่นายมึงเนี่ยคดซ้ายหรือคดขวาวะ สงสัย เป็นคำถามที่ดี
ลาดโอรสกูไม่รู้ว่าคดซ้ายคดขวา
เออ
แต่กูเนี่ยมึงรู้ไหม
อะไร
ทำไม
ทิ้งดิ่งเลยล่ะ
ว้าย อะไร
แล้วมึงอะคดซ้ายคดขวา
พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงกูดูก่อน
เอาไง เอาไง
แก้ทางแก้ทาง
ทำยังไง
จุกกระดิกใช้ไม่ได้แล้วมันรู้มันรู้แกว
เออมันรู้แกวแล้วแล้ว
เอางี้แผนสอง
ทำไง
ตบ ตบ หอมข้างบนไม่ได้แล้ว
มันรู้
หอมข้างล่าง
จริงเหรอ จริงใช่ไหม
แบบไปไซไหน
มันต้องอายแน่
อืม
อีพอน
ไอ้คน
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรเนี่ย
พอลงมา
กลับบ้าน ทำอะไรเนี่ย
ไป กูเป็นแล้ว
ขออะไรอ่ะ
พร้อม
ยังไง
จะไปทำอะไร
ก็มึงบอกหอมข้างบนมันรู้แก้ว
เออ
กูก็หอมข้างล่างไง
ไว้
ไม่ต้อง
ผมล้อพระองค์เล่น
มึงล้อเล่นอีกแล้ว
ช่วงนี้แค่อยากหอมให้หอมไปเลยช่วง
เดี๋ยวแผนกูเองแล้วกัน
เอาเลย
นี้ลมโกกไม่อับ
ไม่มีไอ้อีคนใด กล้าตบหน้ากูโอรสคชสิงห์แต่มึงบังอาจ
จะไปช่วยนะ
อีพร
ไอ้คน
ไปไหน
เอ้ย
ไปไหน
อยู่ร่วมกันมาก็สองปี ไม่เคยที่จะแบ่งเบาภาระเลย ช่วยสักนิดหนึ่งสิหัวหน้า สปริงตัวให้หน่อย
ไม่มีปัญญาก็ไม่ต้อง
เดี๋ยวก่อน ไม่มีปัญญาอายเขาตายเลย แม่ครับพี่ครับ ถ้าอยากให้ผม อุ้มนางเอกดวงเก้าเข้าเวทีได้ ช่วยปรบมือให้ผมสักนิดนะครับ
โอ้ยแม่
โอ้ ตบจนมือบวมแล้วมั้งพวกมึงเนี่ย
แม่เชียร์ หาเสียงเหรอ
ตบตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
เอาสิ
เฮ้ย เทปที่สอง
อะไรนะ